จ้าสวัสดีจ้า
เจ๊แดงคะของทหารด่วนมาแล้วนะคะ
จะ โอ้ยจะมาบอกอะไรป่านนี้จะลงคลิปทันหรือเปล่า สายแล้ว
อ้าว
ลงคลิปทันไหม
ทันมั้ง
ตัวไหนล่ะตัวเดียวเหรอ
ก็แบบนี้ค่ะแบบที่ต่ายส่งตัวอย่างให้ดูเนี่ยค่ะ เจ๊แดงเอาภาพไปลงให้สมาชิกดูด้วยก็ได้ค่ะให้ เอฟ ซี ดูในช่องอะค่ะ เนี่ย
โอเค
เนี่ย ต่ายซื้อมานะเนี่ยเลขอะแพงด้วยนะ
เดี๋ยว มันมีตัวไหนบ้าง
จะอัดลงช่องปะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อน
เนี่ยได้ตัวตัวเอาตัวอย่างให้สมาชิกดูในช่องเลยแล้วแต่เขาไงเขาต่ายซื้อมาแพงนะเลขชุดเนี้ย
งวดที่แล้วก็ถูกใช่ไหม
ก็นี่แหละค่ะมันก็เข้าเลยเห็นปะคะ
งวดก่อนหกหนึ่งศูนย์งวดก่อนได้ลงหรือเปล่า
ไม่ได้ลงค่ะเพราะต่ายก็เพิ่งไปเจอเขามาเพิ่งรู้จักเขาอืมเป็นหวยเนี่ยเนี่ยสายทหารสายด่วนเนี่ยค่ะ
หกหนึ่งศูนย์ หกหนึ่งแปด งวดที่แล้วใช่ไหม
มันเข้ามันเข้าหกหนึ่งแปดไง
ศูนย์หนึ่งแปด
ล่างหนึ่งศูนย์ใช่ปะล่ะ
จ้ะ
แล้วนี้ก็แปดเจ็ดหกมันมันมันออกอะไรล่างศูนย์มันเข้าทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะเจ๊แดง
แปดหก อันนี้เก่าเนาะ มา ไอ้ถูกแล้วค่อยเห็นมาใช่ไหม สายด่วนทหาร
ใช่ค่ะ ใช่แต่ก็คือก็คือเป็นเลขที่ซื้อมา
สายด่วนทหาร
เนี่ยเจ๊แดงก็เอาภาพแบบนี้ลงโชว์ในช่องด้วยอะค่ะให้เขาดูแล้วแต่แล้วแต่ เอฟ ซี ไงเราไม่ได้บังคับนะเราก็แค่อยากแบ่งปันอย่างเงี้ยค่ะ
วันนี้แปดเจ็ดหกอ่ะ
ใช่
แปดเจ็ดหก หวยอย่างนี้ถ้าเราเห็นทีหลังเนี่ย เจ๊แดงเคยเล่นนะนะหวยแบบนี้ทุ่มจะไม่รู้เท่าไหร่นะผลสรุปมาไม่ถูกเลยเขาทำให้ดูคืนหลังน่ะถูกหมดเลย พอเรา
ไม่ไม่เราเราเราไม่ต้องทุ่มเจ๊แดงเราก็บอกว่าเป็นแค่แนวทางนะอย่างเงี้ย
พอ
เราไม่ต้องไปทุ่มหรอกเล่นสิบยี่สิบอะไรก็พอไงเพราะเราก็ไม่รู้หรอกว่าเลขจ่ออะไรอ่ะ
เพราะส่วนมากเขาออกแล้วเขาค่อยทำขึ้นมา
แต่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 เห็นเลขก็คือแต่ชอบเลยมันชนกับเลขที่ต่ายวางเลยค่ะเจ๊แดง
อืม ส่วนมากเนี่ยสายทหารไอ้สาย ไอ้หวยเขียนเอานี่พอหวยออกปุ๊บเขาจะทำมาให้ดูเลยอันเก่าแล้วก็ก็มาฉายทีหลังส่วนมากนะที่ที่ที่เห็นเห็นมา
ใช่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 
อืม
คือมาแต่งเลขหลังหวยออกไงใช่ไหม
ใช่ใช่
แม่นหมดอะแม่นหมดอะโอ้โห แต่ก็ไม่รู้อ่ะมันมันเห็นแล้วมันก็ชอบอะเลขที่เขาส่งมาให้ต่ายมันชนเลขต่ายเด๊ะเลยอ่ะ
อืม ตัวไหนเลขตาย
แล้วต่ายก็มั่นใจมากว่างวดนี้บนต่ายหนึ่งมาแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์
หนึ่งใช่ไหม
ใช่ค่ะ
หนึ่งก็ใส่หนึ่งแปดหนึ่งเก้าตัวเดิมใช่ไหม
ก็ไม่รู้แหละเนี่ยก็มันมาแล้วเนี่ยถ้าได้งั้นต่ายก็อยากลงช่องแบ่งปันอ่ะ เนี่ยเจ๊แดงก็เอาภาพที่ต่ายส่งให้เนี่ยลงด้วยแบบว่าอ่าอันนี้นะงวดที่แล้วนะเข้าหกหนึ่งแปดล่างหนึ่งศูนย์แล้วก็แปดเจ็ดหกออกสามศูนย์อย่างเงี้ยใช่ปะล่ะ
อืม เอาไหนว่าชอบหนึ่งเอาไหนว่าชอบหนึ่ง
เราก็แค่ ไม่ใช่งวดเนี้ยมาแล้วแต่ต่ายยังไม่ได้ส่งให้เจ๊แดงดูไงเดี๋ยวต่ายจะลงช่องก่อนแล้วก็ค่อยนี่ไง
ตอนนี้ยังไม่ให้เหรอ แม่
ไม่อันนี้มันมันนี้มันของอีกเจ้าหนึ่งเขามีคนเอาเลขเขาไปขายเยอะเลยเขาก็เลยบอกว่า เลขอาจจะมาพรุ่งนี้เก้าโมงก็คือวันนี้วันนี้เก้าโมงเนี่ยคือของแท้เขาบอกว่าเขาคุยกับพวกทหารวงในเลยไม่รู้เขาคุยเขาโทรมาคุยกับตายส่วนตัวเลยนะ ผมมาคุยกับพวกสายทหารวงในแล้วพรุ่งนี้เก้าโมงเดี๋ยวผมส่งให้นะอย่างนี้อืม
อืม อืม
นั่นแหละแล้ววันนี้เขาก็ส่งมาให้ตายแล้วตอนเก้าโมงนะคะแล้วตายก็เลยว่า แต่ช่องพระหัตถ์เพิ่งลงหวยซองไปเมื่อเช้านี้แต่คราวนี้เลขสายทหารด่วนเนี่ยแต่ยังไม่ลงช่องไหนเลย
ตัวนี้นะ
แต่ก็เลยว่าจะลงช่องเจ๊แดงช่องแรกอย่างนี้เพราะเมื่อกี้ก็โทรไปช่องนั้นจ้ะ
ตัวนี้นะตัวนี้นะ ตัวไหนอะ
เนี่ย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 ชุดสีแดงเนี่ยแต่แต่ยังไม่ลงชุดใหม่ให้เจ๊แดงดูไงอ๋อนึกว่ายังไม่ได้อัดค่ะพอดีแต่อยากแบ่งปันให้ เอฟ ซี ไงแต่ก็เลยเออ เป็นแค่แนวทางว่าแล้วบังเอิญมันมาตรงกับเลขที่ต่ายวางด้วยไงต่ายก็เลยชอบมากอืม
ตัวไหนของตาย
เนี่ยค่ะส่ง ไปแล้วค่ะ
อืม มันก็คนละอย่างกันเนาะกับของเขาเนาะ
มันก็สูตรใครสูตรมันหวยมันมีหลายสูตรแต่ต่ายก็มั่นใจไงเพราะว่าต่ายโอ้
มา ใช่มา
มันชนกับเลขต่ายเลยอ่ะอืม
มาหลายสายเอา เอามาใหม่ก็สี่ สี่หนึ่งหก เจ็ดหนึ่งสี่ หนึ่งสี่ หกหนึ่ง เจ็ดสี่
ค่ะ
โอเค
มันชนกับเลขที่คำนวณเองไงที่ต่ายลงช่องพระหัตถ์ไปอ่ะ
ก็ อืม ตรงกับ กับสามตัวใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ใช่
โอเค โอเค เดี๋ยวบอก เอฟ ซี เดี๋ยวขอจดขอเดี๋ยวขอจดรายการก่อน
ค่ะ
เดี๋ยวจดแล้ว ให้ เอฟ ซี ดู โอเคนะคะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวจะรีบลง
แล้วเราเป็นแคลเซียมหมดหรือยังคะแคลเซียม
สงกรานต์อยู่สั่งยอดสั่งเยอะ แต่ยังไม่ได้ส่งเลยวันที่สิบแปด วันที่สิบแปดค่ะ ส่งแคลเซียมบำรุงกระดูก
อ๋อ
แล้วก็แก้ปวดกระดูก แล้วก็ลดเกาต์ลดบวมขาได้ผลนะ คนก็สั่งเยอะเหมือนกัน
อ๋อ
ค่ะสั่งเยอะมาก
จ้ะจ้ะ
ต่างประเทศก็ส่ง
จ้ะ
จ้ะ
ถ้าหมดยังไงก็รีบสั่งมานะคะเพราะตอนนี้ของกำลังเข้ามาเลยค่ะ
ได้ได้
จ้ะ
โอเค
แบ่งปันให้เป็นแนวทางนะคะเพราะว่าบังเอิญมันมาตรงกับเลขที่ต่ายคำนวณเองด้วยไงต่ายก็เลยชอบมากเพราะต่ายมั่นใจสูตรสูตรของต่ายนี่เข้าเข้าโต๊ะเข้าตรงตลอดเลยค่ะ
อ๋อ ถ้าสั่งก็สั่งกับสาวลับแลได้สั่งกับเจ๊แดงก็ได้นะคะ
ใช่ค่ะสะดวกสั่งกับใครก็สั่งบางทีโทรมาหาต่ายต่ายไม่รับเขาก็โทรไปสั่งกับเจ๊แดงบางทีเจ๊แดงไม่รับเขาก็สั่งกับต่ายไง
เออ ใช่ส่วนมากช่วงนี้ไม่ได้รับไงติดสงกรานต์งานเยอะมาก แล้ววันนี้ก็ควันหลง
อืม
รู้สึก
เหรอคะแล้วไปเที่ยวไหนมาคะเนี่ยสงกรานต์อ่ะ
ใช่ ไม่ได้ไปเที่ยวที่ไหนงานก็ยังเยอะแยะอยู่จะไปที่ไหนเลย งานผ้าป่ายังเสร็จวัดป่าวัดบ้าน
อ๋อ
อ่ามีมีวันนี้ก็หวยออก
อืมค่ะค่ะค่ะ จ้ะ
โอเค
เนี่ยยังไงเจ๊แดงก็เอาเลขต่ายไปลงกลุ่มเจ๊แดงก็ได้แล้วก็เอาไปโชว์โชว์นั่งช่องให้สมาชิกดูแล้วว่าแนวทางมันมาแบบนี้ใช่ไหมชอบก็จัดขัดก็ผ่านเงี้ยค่ะ
จ้าจ้า จ้า อืม
เนาะเราก็ไม่รู้หรอกว่าเลขจะออกอะไรเนาะ
ใช่ใช่ใช่ก็ลงในกลุ่มนั่นแหละมาก็เมื่อกี้ก็วางกลุ่มอยู่ วางกลุ่มอยู่
ค่ะ อันนี้ก็ลงแจก เอฟ ซี ทั่วประเทศให้ต่ายด้วยละกันลงช่องนะคะ
จ้าจ้าได้ได้
โอเคค่ะขอบคุณนะคะเลยๆนะคะ
โอเคโอเค ค่ะขอบคุณค่ะเดี๋ยวดูตัวเลขด้วยกันนะคะ
ค่ะ
ท่านผู้ชมมาเบิ่งตัวเลขนำกันเนาะสาว โอรับแลให้ตัวไหนเดี๋ยว นี่ค่ะ ให้ดู นี่คือไม้นะคะเดี๋ยวดูอันเก่าอันเก่างวดสิบหกมีนาแปดเจ็ดหกมันออก มันออกหกเจ็ดบ่ค่ะ ออกแปดหก เจ็ดนะ นะคะ พองวดวันที่หนึ่งเม เมษามันออก หกหนึ่งศูนย์หกหนึ่งแปดนะคะเนาะ ตามนี้เลย อันนี้ หนึ่งมีนา อันนี้สิบหกเอ้ยหนึ่ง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 เมษา นะหนึ่งศูนย์ถูกทั้งหมดทั้งล่างกันหนึ่งศูนย์หนึ่งแปดเนาะ ทีนี้งวดสิบ หกมีนาค่ะ ออกเจ็ดหกเนาะค่ะเนาะ ข้างล่างสามศูนย์บ่ นี่งวดนี้ค่ะท่านผู้ชมเอา รวยๆถูกหวยไปนำกัน สี่หกหนึ่งเจ๊แดงก็จัดเรียบร้อยแต่ว่าสี่ หนึ่งสี่นี่บ่บ่มัก ผู้ใดเนาะว่าปูจัดผ้ามื้อเช้านี้ไปซื้อแล้วบ่เลขว่าซั่นเด้ ซื้อตัวใดล่ะตู้ว่าซั่น หนึ่งสี่นั่นเด้ เพิ่นจัดงานผ้าป่าใส่วันที่สิบสี่ซื้อแล้วเด้ตัวละ ห้าพัน ว่าซั่นเพิ่นว่านะ นี่ค่ะ เนาะ หนึ่งสี่บ่ได้ซื้อแล้วบ่มักสี่หั่นเนาะซื้อแต่หนึ่งห้าหนึ่งหกละตู้ก็เลยวางสี่เนาะ มาหนึ่งสี่บัดนี้ เอา ออรับเลให้มานะคะท่านผู้ชม มี ไอ ดี ไลน์ ด้วย อ๋อ มี ไอ ดี ไลน์เขาเจ้านำตัวนี้ แจก ไอ ดี ไลน์ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวได้ขอไลน์เพิ่นให้ เดี๋ยวขอได้นำเพิ่นโดยตรงเลยเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เพิ่นหรือเพิ่นสิให้เองหรือเพิ่นสิขายอ๋อสงสัยขายแน่นอนเพราะ พอออกรับแรกก็ซื้อมาแพงเพิ่นว่าน่ะเดี๋ยวถ้าออกงวดนี้จังไล่ไปซื้อเด้อค่ะท่านผู้ชมนะ เนาะแต่มาจากไสมาจากเจ๊แดงเลยแล้วติโอ้ย ปิดไว้ก่อนซั่น ต้องเอามาให้ค่าเจ๊แดงโฆษณาก่อน <laughs> ว่าได้ทำบุญนี่ <laughs> ที่จริงก็จะก็เห็นแล้วว่าแคปหน้าจอไว้แล้ว สี่หกหนึ่งเจ็ดสี่หนึ่งหนึ่งสี่หกหนึ่งเจ็ดสี่ เพิ่นก็ก็สิไล่ไปซื้อตามนี่ล่ะค่ะเดี๋ยวเจ๊แดงถ้ามันถูกมากเจ๊แดงสิไล่ไปซื้อมาให้ท่านผู้ชมบ่ต้องไล่ไปซื้อดอกเนาะ อ่าเป็นอันว่าถ้ามันถูกอีหลีนี่เจ๊แดงก็สิไล่ตามนี่ล่ะไปซื้อมาให้เนาะ ท่านผู้ชมเนาะ เอาดูโชคดีร่ำรวยถูกหวยไปด้วยกันค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ สั่งซื้อครีมก็ซื้อมาไล่คือเก่าแล้วค่ะแคลเซียมก็สั่งมาได้แล้วค่ะขึ้นรถมา ตรวจสอบไปก่อนค่ะท่านผู้ชมขอให้ท่านผู้ชมโชคดีร่ำรวยถูกหวยไปด้วยกันค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ